ต่อสิจ้าไปต่ำต่ออย่าไปหยองตอนนี้เราได้กำไรแล้ว คูณ2ไปเลยจ้ะเบ็ด100ใส่ไปเพิ่มหมดหน้าตักรอบนี้ เราคิดว่ารอบนี้เราต้องได้แน่นอนขอให้ลงคูณ14ช่องหนึ่งหน่อยเถอะโอ้โหเหี่ยว4 4 พอได้คืนอยู่แหละ
1 4 4
ยังดีนะบวกมา200เอ้ย402ไปต่อค่ะไปตามต่อ คูณไปเลย เบิ้ลไปเลยดิเบท100อ่ะ เอาให้สุดหมดหน้าตักจริงรอบนี้เช่นเคยนะ3เดี่ยว3ค่ะ
1
ตัวคุณลงคูณ10 ช่องหนึ่งดีนะ
3 3
โอ้โหสวยสิจ้าบวก ไฮโลไทยค่ะอยู่ค่าย kingmaker นะมีให้เลือกอยู่4ห้องนะคะสนุกแบบสบายเป็นมิตรเกมใหญ่โคตรเซียนค่ะแล้วแต่เราเลยนะว่าอยากเล่นเกมแบบไหนห้องไหนนะคะเราสามารถเลือกเดิมพันได้เลยนะวันนี้เรานำทุนมาอยู่ที่ 1,500 ค่ะเรามาดูกันนะเราจะได้กำไรเท่าไหร่กันนะวันนี้นะ limit เท่าไหร่กันดี50ไปเลยไหมอ้าว50ไปเลยก็ได้นะขอลองดู bet 50ก่อนนะ ตอนนี้สกอร์กำลังไหลต่ำนะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะว่ารอบนี้มันจะออกต่ำไหมเรามาดูกันนะ โอ้โหรอบนี้เดิมพันไปเท่าไหร่ 1,050นะ42อะไรอ่ะ424ค่ะ
2 4 4
ได้เท่าทุนนะได้กลับมาคืนนะ มันออกต่ำนะเมื่อกี้นะขอไปต่ำต่อสักรอบหนึ่งนะ เกมไฮโลไทยนี้นะคะเป็นเกมไฮโลไทยตัวคูณเต็มกระดานเลยนะรอบนี้นะคะตัวคูณสูงสุดคูณ14เลยนะคะยิ่งตัวคูณลงยิ่งมีโอกาสเดิมพันได้สูงนะท่านผู้ชมรอบนี้ขอดูก่อนนะ3อะไรก่อน3 4 5ค่ะอ้าว
3 4
ก็โอเคอยู่น่าจะได้กำไรอยู่นะรอบนี้นะได้กำไรมา150ค่ะได้นะดีกว่าไม่ได้นะใครสนใจอยากเล่นเกมไฮโลไทยนี้นะคะลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ
5
คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ หรือใครที่ต้องการสูตรสล็อตบาคาร่านะคะทางเราจะมีแจกสูตรสล็อตบาคาร่าสำหรับสมาชิกใหม่เท่านั้นนะใช้ฟรีตลอดชีพเลยนะคะใช้คู่กับการเดิมพันเกมมากกว่า 2,000 เกมเลยนะใครต้องการสูตรสล็อตบาคาร่าก็คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเด็กที่อายุต่ำกว่า
1 4
18 ปีนะคะควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสวยเราได้กำไรมา
5
1,200 แล้วนะ รอบนี้ขอไปต่ำต่อนะคะ เหี่ยว6อะไรเหี่ยว6 เหี่ยว
1 1
ขาดทุนแน่นอนรอบนี้
6
โอ้ยลบ700เลยอะ ขอต่ำต่ออีกรอบนึงนะ โอ้โหรอบนี้ใส่หมดหน้าตักจริงค่ะเรามาลุ้นกันนะ เดี๋ยวอะไรก่อน เดี๋ยว4เหี่ยวค่ะโหเลยดีนะลงทุน 10ช่องนึงอ่ะพอได้คืนมาอยู่นะอ้าวบวก650ค่ะถ้าจะตามก็ตามได้เลยนะลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะคะรับรองว่าเราทำให้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเว็บเราเป็นเว็บหลักเว็บตรงนะคะไม่ผ่านเอเย่นนะคะสามารถฝากถอนได้จริงเลยนะคะฝากถอนระบบ
1 1 4
auto นะคาสิโนสดนะคะเว็บเรานะคะจะคืนค่าคอมอยู่ที่ 0.7% นะไก่ชนวัวชนนะคะจะคืนค่าคอมอยู่ที่ 0.25% ค่ะและกีฬานะคะจะคืนค่าคอมอยู่ที่สูงสุด 1% นะคะน้ำ4สตางค์นะคะสวยไปเลยจ้าอ้าวตัวคุณลงทุน4ช่องหนึ่งนะ
2 3
บวกมาเท่าไหร่บวกมา200จ้าไปต่อสิจ้าไปตามต่ออย่าไปหยองตอนนี้เราได้กำไรแล้ว คูณ2ไปเลยจ้ะเบ็ด100ใส่ไปเพิ่มหมดหน้าตักรอบนี้ เราคิดว่ารอบนี้เราต้องได้แน่นอนขอให้ลงคูณ14ช่องหนึ่งหน่อยเถอะโอ้โหเหี่ยว4 4 พอได้คืนอยู่แหละ
1 4 4
ยังดีนะบวกมา200เอ้ย402ไปต่อค่ะไปตามต่อ คูณไปเลย เบิ้ลไปเลยดิเบท100อ่ะ เอาให้สุดหมดหน้าตักจริงรอบนี้เช่นเคยนะ3เหี่ยว3 ค่ะตัวคุณลงทุน10 ช่องหนึ่งดีนะ
1 3 3
โอ้โหสวยสิจ้าบวกไปเลย960ค่ะขอไปต่ำต่ออีกรอบหนึ่ง ต่ำกำลังไหลค่ะต่ำกำลังไหลดูสกอร์ข้างล่างนะคะต่ำกำลังมาค่ะส่วนมากเหี่ยวมาบ่อยนะรอบนี้นะ คูณไปเลยเหมือนเดิมใส่ไปเลยดิเอาให้สุดพอ เดิมพันไป3,582ค่ะโอ้โหเหี่ยว 3ค่ะโอ้ยตัวคุณลงทุน 10ช่องหนึ่งดีนะ
1 1 3
ได้กำไรเปล่าได้กำไรบวก714นะโอ้โหดี ไปต่ำต่อสิจ้ากำลังมารัวๆเลยจ้าใครจะตามก็ตามได้เลยนะลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะหรือใครที่ต้องการสูตรสล็อตบาคาร่าก็คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ
สมัครสมาชิกใหม่นี้นะ เข้ากลุ่มรับเครดิตฟรีนะในกลุ่มเรานะคะจะมีแจกเครดิตฟรี100 บาท5รางวัลทุกวันนะและทายผลบาคาร่านะทายถูกรับเลย300 บาทค่ะทายบอลสเต็ปนะทายถูกรับเลย200 บาทค่ะหรือใครนะที่ชอบเล่นบอลนะในกลุ่มเรานะคะจะมีกูรูเล่นบอลสดบอลเต็งและบอลสเต็ปนะคะใครอยากเข้ากลุ่มบอลก็แจ้งแอดมินได้เลยและจะมีอีกหนึ่งกลุ่มนะเป็นก
เกมไฮโลไทยนี้นะคะเป็นเกมไฮโลไทยตัวคูณเต็มกระดานเลยนะสูงสุดคูณ14เลยนะเกมไฮโลไทยนี้นะยิ่งตัวคูณลงยิ่งมีโอกาสได้สูงนะขอรอบนี้ไปต่ำค่ะ ได้รอบนี้พอนะ43มาแล้ว432ก็สวยไปเลยดิโอ้โหตัวคูณลงคูณ12 ช่องก็สวยไปเลยสิจ้าสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะแล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะ
2 3 4